เราอาจจะได้เห็นโกคู ui หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการปะทะกับเจ้าโมโร่ที่สามารถแยกวิญญาณคนอื่นได้แล้ว สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายก็ผมเชื่อเลยนะครับว่าหลายคนเนี่ยก็คงจะได้เสพมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ตอนที่หกสิบเอ็ดไปแล้วนะครับหากใครยังไม่ได้รับชมนะครับก็ย้อนกลับไปรับชมได้เลยนะฮะในช่องผมก็ได้ทำไว้แล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นตอนที่แบบโคตรจะมันโคตรจะลุ้นนะครับแล้วเราได้เห็นถึงความเทพของตัวร้ายนะฮะประจำภาคนี้อย่างโมโร่นะครับว่าพี่แกจะเทพไปไหนซึ่งก็อย่างที่ผมได้บอกไปแหละครับว่าความเก่งกาจของโมโร่นั้นเป็นอะไรที่แบบโอ้โห โคตรจะสุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังความสามารถนะครับหรือว่าความขี้โกงทางด้านพลังการดูดอะไรต่างๆก็คือมันเป็นตัวร้ายที่ครบเครื่องซะเหลือเกินและก็อย่างที่ผมนะครับจั่วไปตั้งแต่หัวคลิปเลยแหละครับว่าตอนนี้นะครับโอกาสเนี่ยมันสูงมากๆเลยนะครับว่าโกคูจะต้องเป็นร่าง ui แบบสมบูรณ์แบบนะครับก็คือร่างหัวเงินในการจัดการโมโร่ทำไมนะครับผมถึงคิดแบบนั้นนะครับเดี๋ยวคุณก็รับชมเหตุผลในคลิปนี้เลยนะครับว่าทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้นต้องขอจั่วก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าโมโร่เนี่ยมันมีพลังนะครับในการดูดกลืนหรือว่าแบ่งพลังตัวเองนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้เลยพี่แกนะครับก็ทำการดูดกลืนนะครับเจ้าเซเว่นทรีกลับมาในร่างของตนเองจึงทำให้นะครับเจ้าโมโร่ในตอนนี้ก็แข็งแกร่งสุดๆเลยแล้วก็มีวิชาลับนะครับจะเรียกลับหรือเปล่าไม่ลับหรอกแต่เป็นวิชาที่แบบโคตรเก่งเลยก็คือสามารถก๊อปปี้นะครับท่าไม้ตายคนอื่นได้เพียงแค่พี่แกนะครับจับคอคนอื่นเท่านั้นประเด็นสำคัญเลยก็คือนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเบจิต้าก็ไปฝึกฝนอย่างหนักเลยนะครับที่ดาวยาโดแรตและเขานะครับก็ได้เคล็ดวิชาใหม่มาก็คือสามารถแยกวิญญาณออกจากกันได้หลายคนคงงงใช่ไหมครับคืออะไรอย่างเช่นนะครับสมมุติใครเนี่ยฟิวชั่นกันหรือรวมร่างกันแล้วนะครับก็คือทางด้านเบจิต้าเนี่ยก็สามารถแยกคนนั้นเนี่ยออกจากกันนะครับเพื่อทำการแยกร่างคนคนนั้นออกมาให้ได้หรือไม่คนคนนั้นนะครับก็คือดูดกลืนพลังคนอื่นเข้ามาเบจิต้านะครับก็สามารถแยกพลังนั้นออกมาจากร่างกายคนคนนั้นได้จึงเราได้เห็นนะครับว่าโมโร่เลยเนี่ยก็เลยอ่อนแอลงในตอนแรกนะครับก่อนที่มันเนี่ยจะทำการดูดเจ้าเซเว่นทรีกลับมาในร่างของตนเองซึ่งแน่นอนเบจิต้านะครับถึงแม้ว่าจะถูกก๊อปปี้พลังไปนะครับแต่ว่าพี่แกเนี่ยก็ยังสามารถนะครับจะแยกร่างเจ้าโมโร่ออกมาได้แต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับด้วยพลังความสามารถของเบจิต้านั้นไม่สามารถนะครับที่จะจับตัวเจ้าโมโร่ได้จึงไม่สามารถแยกทั้งวิญญาณในตัวของโมโร่หรือเจ้าเซเว่นทรีออกจากโมโร่ได้นะครับประเด็นนี้สำคัญมากๆเลยเพราะหากเจ้าโมโร่นะครับมันสามารถก๊อปปี้พลังของเบจิต้าไปได้แล้วแปลว่าเจ้าโมโร่ก็สามารถแยกวิญญาณของคนอื่นได้ด้วยเช่นกันจึงทำให้นะครับการฟิวชั่นกันระหว่างโกคูกับเบจิต้าไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนนะครับนอกเสียแต่ว่าหากสองคนนี้ฟิวชั่นกันแล้วนะครับแต่ว่าเจ้าโมโร่ไม่ได้มีความเร็วมากเพียงพอนะครับในการแยกวิญญาณนะครับของทั้งสองคนออกมาได้ แต่ก็นั่นแหละครับมันก็เป็นโอกาสยากเหมือนกันแต่ว่านะครับเขาจั่วหัวเรื่องนี้มาแล้วเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่พอไปอ่านดูดีๆแล้วรู้สึกได้เลยแหละครับว่ามันเหมือนเป็น Easter egg หนึ่งอย่างนะครับที่ทำการเผยขึ้นมาหากใครจำกันได้นะครับก็คือโกคูเนี่ยเขาสามารถเป็นร่าง ยู ไอ ได้ใช่ไหมครับโดยเป็นเทคนิคการต่อสู้ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นได้แต่เป็น ยู ไอ ที่ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบก็คือยังหัวดำอยู่ซึ่งร่างนี้นะครับเขายังไม่นับว่าเป็นร่างที่มันสมบูรณ์ perfect หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็คือจะต้องเข้าอยู่สภาวะการเป็น ยู ไอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเป็นร่างหัวเงินซึ่งสภาวะนั้นนะครับมันมีอัตราสูงมากๆเลยนะครับที่จะสามารถหลบทุกการโจมตีของศัตรูได้นั่นมันก็หมายความว่าถึงแม้ว่าเจ้าโมโร่นั้นนะครับมันจะมีวิชาในการแยกร่างคนอื่นหรือว่าแยกวิญญาณคนอื่นออกมาแต่เมื่อต้องปะทะกับโกคูที่สามารถเข้าไปสู่นะครับร่าง ยู ไอ แบบสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วแล้วก็ทางด้านโมโร่นั้นมันก็ไม่สามารถโจมตีโกคูได้แน่นอนจึงทำให้นะครับหากโกคูเขาสามารถเข้าไปสู่การเป็น ยู ไอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้มันก็น่าจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับที่ทำให้โกคูสามารถชนะเจ้าโมโร่ได้เพราะดูจากที่เขาปูบทมาที่โกคูโดนแทงทะลุไปแล้วก็สลบใช่ไหมครับแต่ว่าการที่ว่าเห็นว่าทางด้านเมรุตนั้นนะครับให้เดนเด้เนี่ยสามารถเข้ามาใน barrier ได้เพราะว่าเดนเด้นั้นนะครับเขามีพลังในการฟื้นฟูพลังของคนอื่นใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าหากฟื้นฟูโกคูมาแล้วแล้วก็เราอาจจะได้เห็นนะครับโกคูร่าง ยู ไอ นะครับแบบสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ในภาคนี้จากก่อนหน้านี้นะครับมันมีโอกาสน้อยมากๆเลยเพราะว่าวิชานี้เป็นวิชาที่มันยากสุดๆไปเลยแต่หากนะครับโกคูเนี่ยสามารถไปได้ถึงในระดับนั้นแล้วแล้วก็มันก็มีโอกาสที่สูงเลยแหละครับที่เราจะเห็นร่าง ยู ไอ นะครับแบบสมบูรณ์แบบในร่างของโกคูในการปะทะกับเจ้าโมโร่ซึ่งเราจะเห็นการต่อสู้นะครับที่แบบสุดกำลังแน่นอนนะครับในอีกไม่กี่ตอนนี้เพราะดูเหมือนว่านะครับมันน่าจะใกล้จบแล้วนะครับในภาคนี้ซึ่งในภาคนี้เราคงจะได้เห็นเลยเลยครับว่าหากโกคู ยู ไอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันหลบอัตราเนี่ยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปะทะกับโมโร่ที่สามารถแยกวิญญาณคนอื่นได้จากการก๊อปปี้พลังของเบจิต้ามาคงจะเป็นการต่อสู้นะครับที่มันดุเดือดมากๆเลยเราจะได้เห็นนะครับการโชว์ประสิทธิภาพของโกคู ยู ไอ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเต็มๆก็ในภาคนี้แหละคือจริงๆแล้วผมก็เคยพูดไปหลายครั้งแล้วแหละครับว่าโกคู ยู ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นมันมีพลังมีอะไรที่แบบว่าโคตรจะเก่งแค่ไหนนะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยากมากๆเลยนะครับเพราะว่าการที่คุณจะอยู่แบบว่าในสภาวะ ยู ไอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นแบบว่าเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับสักสิบนาทียี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงเป็นอะไรนะครับที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอย่างศึกประชันพลังนะครับโกคูก็เป็นได้นะฮะไม่กี่นาทีเท่านั้นซึ่งตรงนั้นนะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเพราะหากคุณเป็นได้แป๊บเดียวแต่คุณไม่สามารถจัดการศัตรูได้นะครับในระยะเวลาที่กำหนดหลังจากนั้นนะครับร่างกายของคุณมันก็จะแตกซ่านออกมาและหลังจากนั้นคุณก็จะไม่มีสภาพนะครับในการต่อกรกับศัตรูได้เลยจึงทำให้การต่อสู้ที่มีดวงดาวมีโลกหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นการเดิมพันแบบนี้นะครับหากโกคูไม่มั่นใจมากเพียงพอในการจะใช้ ยู ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับในการต่อกรกับเจ้าโมโร่จริงๆก็ต้องนะครับระวังอย่างมากเลยนะครับเพราะหากเป็นได้ไม่ครบเวลาแล้วล่ะก็นะครับถ้าแตกซ่านออกมาโลกนะครับก็คงจะมีความบรรลัยอย่างแน่นอนเพราะยังไงก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าเมรุตนะครับจะมาช่วย ก็นั่นแหละครับมันไม่รู้จะได้มาช่วยจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันผิดกฎของเทวดาบางทีแล้ววิสนะครับอาจจะมาห้ามก่อนก็เป็นไปได้ส่วนทางด้านเบจิต้านั้นถามว่าบทบาทพี่แกจะยังมีต่อไหมผมก็ลุ้นอยากให้มีต่อนะครับโอซาไปฝึกมาตั้งนานคือถ้านับเวลาที่เราอ่านนะครับดราก้อนบอลมาเบจิต้านะครับเขาเพิ่งฉลองครบหนึ่งปีไปที่เบจิต้าไปฝึกมาคิดดูแล้วกันว่าไปฝึกมาหนึ่งปีเราได้ดูแค่ตอนเดียวเท่านั้นนะฮะที่พี่แกเทพแล้วก็พี่แกนะครับก็ถูกเจ้าโมโร่จัดการไปนะครับก็หวังว่านะครับจะได้เห็นเบจิต้าร่วมมือกับโกคูในการจัดการเจ้าโมโร่นะครับในศึกครั้งนี้เพราะศึกครั้งนี้นะครับก็เป็นศึกที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีการปูบทไว้ว่าเบจิต้าเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเด่นๆด้วยเราก็ต้องมาเฝ้ารอรับชมดูแหละครับว่าเหตุการณ์นะครับจะเป็นเหมือนที่พวกเราเนี่ยคิดกันบ้างหรือไม่ก็เหมือนเดิมนะฮะหากใครนะครับมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้คิดว่าโกคูจะสามารถเป็น ยู ไอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้หรือเปล่ารออะไรเลยครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับโดยส่วนตัวคิดว่าตอนนี้โอกาสมันน้อยมากๆเลยที่จะจัดการเจ้าโมโร่ได้หากไม่ได้เป็น ยู ไอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขาก็จั่วมาซะขนาดนี้แล้วครับว่าการฟิวชั่นกันนะครับเป็นโกจิต้าหรือว่าเบจิโต้เนี่ยมันไม่สามารถจัดการโมโร่ได้มันก็คงไม่แบบว่าไม่ได้ใช้แน่นอนหรือว่าโบรลี่นะครับที่หลายคนเชียร์ว่าโบรลี่ต้องมาโบรลี่ต้องมานะครับผมว่าโบรลี่มาก็ช่วยอะไรไม่ไม่ได้นะเพราะว่าโบรลี่นะครับเป็นสายเน้นพลังใช่ไหมครับต่อสู้โมซัวด้วยขนาดพี่แกจะต่อยศัตรูยังต่อยไม่โดนเลยจะมาจัดการโมโร่ยังไงนะครับโอกาสมันน้อยมากๆเลยเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับว่าคิดว่าโอกาสที่ ยู ไอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมาไหมในภาคนี้คอมเมนต์มาละกันและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันโอเคแหละช่วงนี้นะครับคอนเทนต์ Dragon Ball เนี่ยอาจจะไม่ได้มาทุกวันนะครับเป็นเพราะว่ามันก็มาแค่เดือนละหนึ่งตอนใช่ไหมครับผมไม่อยากจะทำอะไรที่แบบฝืนนะอย่างเช่นแหมอยากจะทำลงทุกวันเลยแต่ไม่มีเนื้อเรื่องนะครับที่จะทำก็คือทำแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆผมว่าอันนั้นน่ะมันเหมือนกับว่าเหมือนทำเอาตังค์อ่ะเข้าใจว่าทำแบบเพื่อผิดจรรยาบรรณไปหน่อยผมทำแบบนั้นไม่ได้ก็เลยคิดว่าเราทำแบบค่อยๆทำแล้วกันสามวันมาทีห้าวันมาทีแต่ว่าเป็นเนื้อหานะครับที่แบบมาใหม่ๆเลยน่าจะดียิ่งกว่าและสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับมันจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆแล้วกันเนาะใกล้จะ สามแสน sub แล้วนะครับแล้วก็หวังว่ามันจะถึง สามแสน sub สักทีนะครับก็จะเป็นกำลังใจดีๆให้ผมแล้วกันและปีนี้หวัง ห้าแสน sub นะครับไปให้ถึงด้วยอย่าลืมแล้วกันกด Subscribe สำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับขอบคุณนะครับที่กดติดตามกันมา